ทุกท่าน และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ และขอบคุณไปยัง FC ที่รับชมทางถ่ายทอดสดในตอนนี้ทุกท่านเลยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกัน และในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีทำบุญตักบาตรเช้าที่บ้านเจ้าภาพนะครับ ในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ซึ่งพิธีทำบุญตักบาตรนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ที่วัดวุฒารามนะครับ ขออนุญาตนะครับ ทางคณะเจ้าภาพแจ้งมาว่าจะมีพิธีทำบุญตักบาตรในวันพรุ่งนี้เช้า เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่น้องวิทย์หรือนายวิทยาเป่งสุดณวัดวุฒารามในวันพรุ่งนี้เช้าครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ สวัสดีครับ
ส่งน้องวิทย์ขึ้นสวรรค์วันสุดท้ายเนาะ ชีวิต ละครชีวิตจบลงด้วยสวยงาม ขอบคุณบอสบิ๊กขอบคุณ เจ้าภาพทุกท่านเนาะที่เข้ามา เป็นเจ้าภาพจัดงานให้น้องวิทย์ที่สวยงาม มากมายเป็นภาพที่ประทับใจ เวลาแห่งความสุขมันสั้น ขอบคุณสวรรค์ที่ทำให้เรามารู้จักกันแม่รักทางออนไลน์นะคะเห็นความเจริญรุ่งเรืองของน้องเนาะแต่สุดท้ายไปไม่ถึงฝัน นี่แหละสวรรค์กำหนดมา วันนี้นั่งเสียใจนะคะ แต่ก็ภูมิใจเนาะมีความสุขเก็บภาพแห่งความสุขนั้นไว้ทรงจำทุกคนแม่ๆจ้าส่งน้องวิทย์ขึ้นสวรรค์ ในวันสุดท้ายเป็นภาพที่สวยงามเก็บไว้ประทับใจ นะ อยู่ในใจนะคะ ไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะ